สินอนนี่ ข้อยก็ถอด
ห่วยห่วย เอ๊ พ่อใหญ่ แนวใดของเลาว้า สงสัยมาแต่โดนแล้วล่ะ เลาคือเป็นแนวนั้นว้า เบิ่งจั่งหนึ่งคือคนบ่พอ เบิ่งจั่งหนึ่งคือเลาบ่เต็ม หรือเลาเป็นผีบ้าวะ เบิ่งรวมรวมแล้ว คือผีบ้านี่ล่ะ หรือว่าเลาเป็นบ้าวะ เอ้า มาพอดีเว้ย
ยืมแหหน่อยแม่ใหญ่
พี่สั่งพ่อใหญ่
ยืมแห
ยืมแห
เออ
สิไปสิใด
สิไปว่านปลา
สิไปหว่านปลา
อยู่ห้วยนะคลองหลังบ้านเจ้านี่
เอ อ บ่
เออ
โอ๊ย ยืมก็ยืมแหล้วเนาะ
เออ
อั่น
ยืมเนาะ
เออ ว่าแต่เดี๋ยวพ่อใหญ่
ฮะ
มานี่ก่อน
วันนี้ใด
เจ้า เจ้าตอบข้อยแหน่กว่าพ่อใหญ่
ตอบหยังล่ะเมีย
ข้อยถามเจ้าจักสองสามความแหน่เด้อ
ถามได้หลายก็ได้โลดแม่ใหญ่
อั่น ส้งเจ้านี่ เป็นหยังคือต้องใส่ซ้อนกันพ่อใหญ่
ส่งข้อย
เออ กางเกงน่ะ กางเกงน่ะ
เป็นหยังคือต้องใส่ซ้อน
เออ คือบ่ใส่ตัวหนึ่งตัวเดียวพ่อใหญ่
มันยากแม่ใหญ่
มันสิยากหยังน้อ
เจ้าบ่รู้ดอก กางเกงตัวนี้แม่นบ่นี่ นี่ตัวนี้
เออ เออ
ใส่เฮ็ดเวียก
ใส่เฮ็ดเวียก
เออ
ตัวทางในเอ้า
กางเกงตัวนี้ ใส่นอน
ใส่นอน
เออ บัดยามข้อยสิไปเฮ็ดเวียก
เออ
ข้อยก็ใส่กางเกงตัวนี้
โอ้ นี่เจ้าสิไปเฮ็ดเวียกแม่นบ่อ๋อ
แม่นข้อยสิไปเฮ็ดเวียกแล้วตอนนี้น่ะสิไปหว่านแห
ยามเจ้าสินอนเดะซะ
บัดยามข้อยสินอนนี่ ข้อยก็ถอด
ฮ้วย ฮ้วย ฮ้วยโอ้
ข้อยก็สินอน บัดยามข้อยสิไปเฮ็ดเวียกข้อยก็ใส่ล่ะแม่ใหญ่ มันบ่ได้ยาก นี่
ติพ่อใหญ่
มันจั่งบ่เสียเวลาการทำมาหากินของข้อยแม่ใหญ่
โอ้
นี่
บ่พ่อใหญ่
เออ หายสงสัยแล้วบ่นี่
ยังทันละเซาอยู่
ว่า
เจ้าเชื่องหมกหยังมากินนำอันนั้นน่ะ
ฮะ
เชื่องหมกหยังมานำอะน่ะ
โอ้ย ไปหว่านแหก็ย้านหิวข้าวก็เลยเอาห่อส้มไปกินนำ ขาดแต่ข้าว ว่าสิมาขอเจ้าเดี๋ยวก็ขอซะเด้อซะ ว่าอะไรก็ได้
ไปกินกับห่อส้ม
แม่น
เออ
เฮ็ดมาไว้หลายปีแล้วไปก่อนเด้อ
เออ กินผู้เดียวแหล้วเนาะ
ห้วย ก็กินผู้เดียวตัวแม่ใหญ่อันนี้ หรือเจ้าสิกินนำข่อยบ่
เออ ไปซะพ่อใหญ่
บ่ไปนะกินนำกันบ่
บ่
ไปเลยเด้อ
เออ
ยืมได้เนาะแหเนาะ
เออ ไป เอาไปซะพ่อใหญ่
เพื่อได้ปลาเสียมาฝาก
เออ หิไป หิไป
โอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อแม่ใหญ่เด้อ
อย่าเฮ็ดขาดเด้อ
ฮะ
อย่าเฮ็ดมันขาดเด้อแหข้อยนะ
มันขาดเด้อเด้ล่ะ
เอาบ่ซะหิไปหิไป
ขอบใจขอบใจ
แม่นเลยแหละข้อยว่า เลาเป็นบ้าพ่อใหญ่นี่ ไปหว่านแหก็พกห่อส้มไปนำห่อบักใหญ่หนึ่ง แถมมาเอาข้าวข้อยไปกินนำอีก เลาเป็นบ้าแล้วพ่อใหญ่ โอ๊ย ไปหาซ่าคน